ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์
มีคนรักรสถ้อยอร่อยกริบ
แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร
จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
วิชาภาษาไทยเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่มีความหมายและคุณค่าอย่างมากในสังคมไทย ในปัจจุบันวิชาภาษาไทยได้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในทั้งไทยและสากล องค์ประกอบที่สำคัญทางภาษาไทยอีกอย่างก็คือการพูด การพูดในทางภาษาไทยมีหลายประเภท วันนี้ขอเสนอการพูดโน้มน้าวใจ การพูดโน้มน้าวใจหมายถึงการพูดเชิญชวน เกลี้ยกล่อม ชักจูง หรือคล้อยตาม
กลวิธีการพูดโน้มน้าวใจมีมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคน ส่วนมากจะใช้ในการคมนาคม การเจรจาและการค้าขาย ในปัจจุบัน การพูดโน้มน้าวใจมีมาอย่างแพร่หลาย ส่วนมากจะเจอได้ตามสถานที่ต่างๆ อาทิเช่น การพูดโน้มน้าวใจของ เอ็ม ซี การเชียร์สินค้าต่างๆ
สองพัน บาทนะคะ อาจจะได้เลขดีอาจจะได้ป้ายสวยและที่สำคัญหมวดรอบนี้เนี่ยขุมทรัพย์มากมีการงานดีเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยคุณพี่เต็มแผ่นป้ายเลยนะคะ และยิ่งเป็นคู่แปดนำตามคู่เก้าด้วย คู่แปดนำตามคู่เก้าด้วยนะคะแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะปัจจุบันค่ะอยู่ที่หมายเลขศูนย์หนึ่งสองนับหนึ่งค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะอยู่ที่หมายเลขศูนย์หนึ่งสองนะคะอีก สองพัน บาทเท่านั้นเองเงินทองเนี่ยนะมีเวลาหาอีกมากนะคะโทรศัพท์ไปบอกปลายสายเขาก็พี่ออกจากห้องนี้ไปโอ้โหมีเวลาหาตังค์กันอีกเพียบเลยแต่ว่าเลขสวยราคาดีแบบนี้ดิฉันรับประกันเลยมาครั้งไหนก็ไม่ใช่ราคา
เห็นไหมล่ะครับ การพูดโน้มน้าวใจเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิต อาชีพ และการเป็นอยู่ของสังคมไทยขนาดไหน
อย่างไรก็ตามเมื่อก่อนพูดเราเป็นนาย แต่เมื่อหลังพูดแล้วคำพูดจะเป็นนายเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ